พีฮาฟิล์มก็จะมีกิจกรรมที่เราจะทำกันก็คือ เอาผึ้งแบบสดๆอยู่บนต้นไม้ มา เอ่อลำดับแรกเลยเราเราเราจะต้อง เป่าบุหรี่ให้ผึ้งมันเมานะ เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมครับ แตกรังผึ้งแตกแล้ว โอ้ท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชมตอดผึ้งตอดหัว โอ้ท่านผู้ชมตอดจริงๆครับเนี่ย ตอดจริงๆครับ เห็นไหมโอ้ โอ้ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ แตกไปแล้วครับ อุ้ย ผมรู้ว่าตอนนี้ ผึ้งมันมันต่อยต่อยผมแล้ว เตรียมเตรียมเตรียมเอาเหล็กเหล็กในออกให้ลูกพี่ด้วยครับ
อืม
นี่นี่
โอ
มันเข้า
้เห็นแล้ว
เอาเอาออกเลยเอาออกเลย
เอาออก
อืม
อดีตัวเดียว
ออกเลย
อืมตัวเข้าโรงพยาบาลเลย
ออกไหม
ไม่ถือเว้ย
เจ็บไหมอ่ะ
อ่าออกแล้ว
ไหนไหน
เอออดีว่า
ไหน
นี่
อือหือโอ้นี่ไงเหล็กในมาครับ
นี่เลดนายเขา
นี่ เห็นไหม
นี่เดียว
โอ้
เขา
โดนต่อยตรงนี้ตัวหนึ่งเดี๋ยวเราต้องไปเอา เอายาหม่องมียาหม่องปะ ทำประกันไว้นะ <laughs> เขาบอกว่าทำประกันไว้ว่าแมลงสัตว์กัดต่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะมา สาธิตการกินน้ำผึ้งให้ดูนะว่ามันมีน้ำไหมผมดูก่อน
พอรุ่นเร็ว
นี่ นี่ อืมน้ำไม่อยู่นิดเดียว
ในไม่มีเลยนะไม่มี
น้ำไม่ไม่มีอืมมันมีน้ำนิดเดียว
ปีหน้า
หน้าผากมึงโดนอะไรอะ
ต่อต่อยขอรับ
นานยังอะ
ผึ้งต่อยขอรับ
ตกลงอะไรต่อยมึงเนี่ย
ต่อต่อยขอรับ
เมื่อไหร่
ผึ้งต่อยขอรับ
มันผึ้งหรือต่อต่อยมึงเนี่ย
ต่อขอรับ
ต่อยนานหรือยัง
ผึ้งต่อยขอรับ
มึงพูดวกไปเวียนมาเนี่ยต่อหรือผึ้ง
เวรกรรมมันตามทันจริงๆนะครับ ก็สังเกตได้ที่ลูกตา ด้านซ้ายของผมอ่ะ มันปิดมิดชิดแล้ว
วันนี้เราจะมาอัปเดตเหตุการณ์ล่าสุดของ กับผมเองนะครับเพราะว่ามัน ก็คือ อยู่ดีไม่ว่าดีอ่ะอยากจะไปหาเรื่องให้ดูมันก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยครับ <laughs> โอ้พระเจ้าช่วยไม่อยากจะบอกเลยนะครับว่า พิษ ของเหล็กในผึ้งนั่นน่ะ เมื่อวานไม่เป็นไรหรอกพอผ่านมาเก้าชั่วโมงตื่นขึ้นมาตอนเช้า ลูกตาปิดมิดอย่างที่เห็น